วันนี้แม่ค้านะคะจะมารีวิววิธีการใช้สบู่ Super White ตัวนี้นะคะ สาวๆท่านไหนนะคะที่ยังไม่มีเป็น item ในบ้านนะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้จัดซื้อจัดหามาไว้ใช้แน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอายังไงนะคะแม่ค้าจะรีวิวแบบ เร็วๆรวดๆเลยแล้วกันนะคะอ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราอาบน้ำปกตินะคะ แล้วให้เราฟอกสบู่หนึ่งครั้ง แล้วล้างออกทันที แล้วรอบที่สองนะคะ ให้เราฟอกสบู่ทิ้งไว้ เมื่อทิ้งไว้ประมาณห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะมีเวลาฟอกมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าตอนนี้แม่ค้าฟอกเลยแล้วกันนะคะ แม่ค้าฟอกทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไปล้าง แล้วเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปอีกสักครู่นะคะ โอเค หลังจากที่เราไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือวิธีการขัด แล้วแต่นะคะว่าลูกค้าจะถนัดแบบว่าขัดใช้อ่าใช้หินขัดที่ไคลใช้มือหรือว่า ใช้อ่า เขาเรียกว่าอะไรใยบวบใช่ไหมแต่แม่ค้าขัดหินขัดที่ไคลนะคะ แม่ค้าแนะนำนะคะว่าให้เช็ดตัวให้แห้งหมาดๆนะคะ แล้วก็ขัดไปเลยค่ะ ขัด ขัดตรงที่เราต้องการนะคะ อันนี้แม่ค้าฟอกทิ้งไว้แค่ข้างเดียวนะคะ ฟอกทิ้งไว้แค่ห้านาที เพราะว่าแม่ค้าอยากจะให้เห็นว่าประสิทธิภาพการทำงานของมันนะคะ มากน้อยแค่ไหนนะคะ สบู่ของเราตัวนี้นะคะ รับประกันได้เลยค่ะว่าไม่มีสารเคมีสารปรอทหรือว่าสารต้องห้ามใดๆจากอย.นะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ มีส่วนผสมของกลูต้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำนมข้าว ซึ่งเป็นการผลัดเซลล์ผิวใหม่ ขึ้นมาให้เราเห็นว่ามันใสขึ้นนะคะ รับรองค่ะใช้ไปนานๆแล้วมันจะขาวมันจะใสนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวสั้นๆละกัน อันนี้คือ ขัดออกมาเดี๋ยวให้แม่ค้าให้ดูขี้ไคล เห็นไหม อันนี้คือขี้ไคลจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าอ่าลูกค้าบางคนถามกากสบู่หรือเปล่าคะพี่ ไม่มีค่ะ ไม่มีกากสบู่แน่นอน อ่ะเดี๋ยวยังไงนะคะ สนใจหรือว่าสอบถามได้เลยแล้วกันใน inbox นะคะอ่ะแม่ค้าจะรีวิวให้ดูเท่านี้ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้เราดูนะว่าความแตกต่างระหว่างสองข้างมันเป็นยังไงนะคะ ข้างที่ใช้ ข้างที่ไม่ใช้ นี่นะคะ คือแม่ค้าลองทุกวัน ลองข้างเดียวทุกวัน แล้วก็มาเทียบกันอย่างเงี้ย มันก็เป็นอย่างเงี้ย คือยิ่งขัดยิ่งขาว ยิ่งใช้ยิ่งขาว แนะนำเลยนะคะ สาวๆ คนไหนที่ยังไม่มีนะคะ สบู่ Super White Soft ตัวนี้นะคะ อยู่ในบ้าน ติดเป็น item ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย